คาดไม่ถึงเผยงานใหม่คล็อปหลังอำลา Liverpool งานนี้มีเซอร์ไพรส์ มีรายงานออกมาว่าเจอร์เก้นคล็อปตอนนี้มีการพูดคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมเก่าของเจอร์เก้นคล็อปในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเรื่องการนำอดีตกุนซือกลับมาเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลในปี 2025 เพื่อพาทีมกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง สำหรับเจอร์เก้นคล็อปวัย 56 ปี ให้เหตุผลที่ตัดสินใจอำลา Liverpool ว่าเขารู้สึกหมดพลังกับการทำงานในฐานะผู้จัดการทีมและมีแผนว่าจะเว้นวรรคจากวงการฟุตบอลเป็นเวลา1 ปีก่อนกลับมาลุยงานอีกครั้ง ทั้งนี้เจอร์เก้นคล็อปเคยมีข่าวว่าหลายทีมสนใจดึงตัวไปเป็นกุนซือหลังอำลา Liverpool ทั้งทีมชาติเยอรมนีบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาแต่เจ้าตัวอาจตัดสินใจผันตัวไปรับงานในบทบาทอื่นบ้างในอนาคต โดยเจอร์เก้นคล็อปสร้างชื่อในฐานะเฮดโค้ชกับดอร์ทมุนด์ในปี 2008-2015 พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน 2 สมัย DFB โพคาล 1 สมัย เยอรมันซูเปอร์คัพ 2 สมัย และเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 ครั้ง ในฤดูกาล 2012-2013 ก่อนแพ้บาเยิร์นมิวนิก ยึดเหตุผลเป็นหลักหรืออาเน่ สล็อตไม่ใช่พวกชอบปรับเงินนักเตะ อาเน่ สล็อตเทรนเนอร์เฟเยนูร์ดซึ่งตกเป็นข่าวกับ Liverpool อย่างหนักนั้นไม่ใช่คนที่บ้าอำนาจจนถึงขั้นชอบปรับเงินนักเตะมากเกินกว่าเหตุตามรายงานของอดัม คาฟตันนักข่าวจาก The Athletic สื่อกีฬาชื่อดัง ตอนนี้เป็นที่เชื่อกันว่าทุกฝ่ายบรรลุข้อตกลงกับดีลของสล็อตได้แล้วหลังจากที่กุนซือชาวดัตช์ตกเป็นข่าวกับ
เกี่ยว
Liverpool อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาซึ่งมันก็ทำให้หลายคนสงสัยว่าเขามีสไตล์การทำทีมแบบไหน ทั้งนี้คาฟตันระบุว่าสล็อตมีนโยบายการปรับเงินเหมือนกับกุนซือหลายคนโดยความผิดที่จะนำไปสู่บทลงโทษเหล่านั้นมีอย่างเช่นการมารวมตัวกับทีมสายในวันที่มีการแข่งขันหรือการพลาดรถบัสเป็นต้นแต่เขาไม่ใช่พวกที่มีนิสัยหมกมุ่นกับการปรับเงินเพราะเจ้าตัวไม่ได้มองว่าตัวเองหรือทีมสตาฟเป็นเหมือนคุณครูแต่อยากเน้นไปที่การให้ข้อมูลมากกว่ารวมถึงทำให้บรรดานักเตะมีโอกาสที่จะเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดด้วย คาฟตันเสริมว่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของสล็อตที่อยู่กับเฟเยนูร์ดนั้นเล่าให้ฟังว่าไม่เคยได้ยินสล็อตตวาดใส่ใครก็ตามในสนามซ้อมด้วยเพราะเจ้าตัวมีบุคลิกที่นิ่งและตัดสินเรื่องต่างๆโดยยึดความสมเหตุสมผลเป็นหลัก เขาคือใครฟาวเลอร์แอบตกใจเห็นข่าว Liverpool เตรียมตั้งสล็อตคุมทัพ ตำนานกองหน้าหงส์แดงยอมรับว่าตกใจที่เห็นข่าวสโมสรเตรียมตั้งอาร์เน่สล็อตเป็นกุนซือคนใหม่และต้องไปค้นหาข้อมูลว่าคือใคร หงส์แดงมีข่าวว่าเตรียมประกาศเปิดตัวกุนซือชาวดัตช์อย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งดาวยิงเจ้าของฉายาเดอะกอดยอมรับว่าเขาต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าสล็อตคือใครเชื่อว่าแฟนบอลพร้อมให้การสนับสนุน
แต่
โดยเขาได้กล่าวว่าเอาตรงๆนะมันน่าตกใจมากผมต้องไปค้นหาข้อมูลของเขาเพราะผมไม่แน่ใจว่าเขาประสบความสำเร็จอะไรมาบ้างแรกที่ผมสังเกตเห็นคือทีมของเขาไม่ได้เป็นจ่าฝูงลีกดัตช์ด้วยซ้ำแต่เพื่อความยุติธรรมหากมองลึกลงไปถึงความสำเร็จของเขาบริบทโดยรอบก็ใช่เขาทำได้ดีทีเดียวนี่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกของแฟนบอลหลายคนแต่ทุกคนจะสนับสนุนเขาปี้ฟาวเลอร์กล่าว
สิ่ง และ ล็อบ
เจอร์เก้นคล็อปเปิดใจถึงโมซาลาห์อัปเดตแข้งเจ็บ Liverpool เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ยืนยันว่าตนและโมซาลาห์ปีกคนเก่งจัดการเคลียร์ปัญหาคาใจกันไปหมดสิ้นแล้วก่อนที่นัดต่อไปหงส์แดงจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่
ใน
5 พฤษภาคมนี้ ซาลาห์มีปากเสียงกับคล็อประหว่างถูกเปลี่ยนตัวลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วง 10 นาทีสุดท้ายนัดที่หงส์แดงออกไปเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาโดยหลังเกมกุนซือชาวเยอรมันเคลียร์จบแล้วแต่ดาวเตะอียิปต์ดูเหมือนยังมีอารมณ์ค้างอยู่โดยคล็อปเผยในการแถลงข่าวถึงกรณีกับซาลาว่ามันถูกจัดการแก้ไขแล้วอย่างหมดสิ้นไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราไม่รู้จักกันมานานผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะจัดการมันอย่างไรแต่เรารู้จักกันมานานและเราให้ความเคารพซึ่งกันและกันอย่างมากเราโอเคดีมันไม่ได้เป็นเรื่องราวอะไรแต่โดยทั่วไปสถานการณ์ที่ดีที่สุดคือทุกคนอยู่ในที่ที่ดีที่สุดถ้าเราชนะเกมต่างๆยิงประตูได้มากมายเหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้น
บอก และ
ส่วนเรื่องความพร้อมของนักเตะก่อนเจอสเปอร์นั้นคล็อปเผยว่าเดียโกโชตาไม่ได้ลงซ้อมส่วนคอนเนอร์เบดลีย์ลงซ้อมขณะที่เฟอร์จิลฟานไดไม่ได้ซ้อมเมื่อวานนี้วันนี้มีการซ้อมเราต้องดูกันต่อไป โอเว่นเชื่อนูนิสดาวยิงรุ่นน้องยังพัฒนาได้แนะ Liverpool เก็บไว้กับทีมต่อ ไมเคิลโอเว่นอดีตตำนานแข้ง Liverpool เชื่อมั่นว่าดาร์วินนูเญซดาวยิงรุ่นน้องสามารถพัฒนาได้แม้จะโดนวิจารณ์เรื่องผลงานอย่างหนักพร้อมแนะหงส์แดงควรเก็บแข้งรายนี้ไว้กับทีมต่อไปโดยนูเญซย้ายมาจากเบนฟิก้ามาร่วมทีม
ยัง
Liverpool เมื่อปี 2022 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวกลับทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจมากนักในฤดูกาลแรกเช่นเดียวกับในซีซั่นนี้ที่ดาวเตะวัย 24 ปีมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ทั้งๆที่มีโอกาสทองมากมายทำให้เขายิงไปเพียง 18 ประตูจากการลงสนาม 51 นัดทุกรายการจากฟอร์มที่เกิดขึ้นทำให้ยังเกิดความไม่แน่นอนว่าอนาคตของนูนีสภายใต้กุนซือคนใหม่ของหงส์แดงซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาร์เน่สล็อตนั้นจะเป็นอย่างไร จนล่าสุดไมเคิลโอเวนอดีตกองหน้า Liverpool ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถมากแต่ปัญหาคือเขาไม่ใช่ดาวยิงธรรมชาติเพราะเขาพลาดโอกาสเยอะมากแต่ว่าเขามีความเร็วแข็งแกร่งเทคนิคดีและเป็นคนที่มีสไตล์แตกต่างจากคนอื่นๆในทีมอย่างไรก็ตามเขายังพัฒนาได้ลองย้อนไปดูโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในปีแรกๆที่เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพยังไม่ได้ยิงประตูมากขนาดนี้เช่นกันเขาจะพัฒนาแล้วยิงฤดูกาลละ
ก็ แต่ ไป
20-23 ประตูแบบซาลาห์ได้หรือไม่นั้นก็ยังเป็นคำถามอยู่เขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากและยังอยากให้
แต่
Liverpool เก็บไว้กับทีมต่อไป ไม่น่ารัง Liverpool จ่อแยกทาง3แข้งตัวเก่าซัมเมอร์นี้ Liverpool เอ็กโค สื่อท้องถิ่นชื่อดังออกมาประโคมข่าวว่า Liverpool กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ปล่อยตัว3นักเตะมากประสบการณ์ของทีมติอาโก
ที่จะ อย่าง
อาคันทาลา โจเอล มาติปและอาเดียนออกจากทีมแอนฟิลด์หลังจบซีซั่นนี้ รายงานอ้างว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีม Liverpool และริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เตรียมจะหารือร่วมกันถึงอนาคตของเตียโก มาติปและอาเดียนที่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนปี 2024 เอ็ดเวิร์ดและฮิวมองว่าผู้เล่นทั้ง3คนรับค่าเหนื่อยมหาศาลในสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะหมดลงและหากปล่อยตัวออกไปจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อนำเงินไประดมทุนคว้าตัวผู้เล่นใหม่มาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในซีซั่นหน้า โดยฤดูกาลนี้เตียโกวัย 32 ปีมีปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังรบกวนตลอดและเพิ่งมีโอกาสลงเล่นให้ Liverpool ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นส่วนมาติปโชคร้ายได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าและปิดเทอมยาวไปเรียบร้อยส่วนอาเดียนในฐานะนายด่านมือสามไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมานานแล้ว
ก็ไม่
สำหรับเตียโก้และอาเดียนกำลังได้รับความสนใจจากทีมในสเปนส่วนมาติปก็อาจจะกลับไปค้าแข้งในเยอรมนีอีกครั้ง